เรามาดูต่อที่หน้าที่ ยี่สิบ เลยนะครับ ยังคงเป็นเรื่องของการบวกลบเศษส่วนเหมือนเดิม แต่ว่า เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงตรงที่ตอนนี้เราจะต้องบวกลบเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละนะครับ หลักการก็คือ ยังคงจะต้องส่วนนะครับ ตัวส่วนเท่ากันเหมือนเดิม แต่ทีนี้เนี่ยความที่มันมีจำนวนเต็มเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับ เราจะทำการแปลงนะครับ หรือปรับให้มันมากลายเป็นรูปของเศษเกินซะก่อนนะครับ ฉะนั้นอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ย ห้าเศษหนึ่งส่วนแปดลบด้วยสามเศษห้าส่วนหกนะครับ เราจะต้องทำการแปลงเป็นเศษเกินโดยที่ห้าเศษหนึ่งส่วนแปดจะได้ สี่สิบ เอ็ดส่วนแปดใช่ไหม แปด ห้า สี่สิบบวกหนึ่งเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นสี่สิบเอ็ดส่วนแปดครับ แล้วเอามาลบด้วย หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด บวกกับอีกห้าได้เท่ากับยี่สิบสามครับ ยี่สิบสาม ส่วนหก นะครับ จากนั้นพอได้รูปนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมได้แล้วครับ ก็คือจัดการทำส่วนให้เท่ากัน นะ แปดกับหกมีตัวคูณหรือว่าผลคูณร่วมขอโทษครับเป็นผลคูณร่วมกันก็คือ ยี่สิบสี่ มียี่สิบสี่ร่วมกันนะครับ ฉะนั้นแปดเนี่ยสามารถที่จะเอาไปคูณสามแล้วได้ยี่สิบสี่ในขณะที่หกคูณสี่ได้เท่ากับยี่สิบสี่ฉะนั้น จะใช้ยี่สิบสี่นะครับเป็นตัวส่วน เราก็จะต้องเอาสี่สิบเอ็ดนะครับ ไปคูณด้วยสามนะครับ แล้วแปดเนี่ยไปคูณด้วยสามเหมือนกันนะครับ แล้วส่วนยี่สิบสามส่วน หกเนี่ย เราจะเอาไปคูณด้วยสี่ นะฮะทั้งข้างบนข้างล่างนะเพื่อให้ได้ส่วนเท่ากันนะครับ สี่สิบเอ็ดคูณสามได้หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แปดคูณสามได้ที่เราตั้งใจเอาไว้ก็คือยี่สิบสี่ครับ นะ เราก็ลบด้วยยี่สิบสามคูณสี่ได้เท่ากับเก้าสิบสอง หกคูณสี่ได้เท่ากับยี่สิบสี่ จากนั้นลบกันได้แล้วครับเพราะว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เราก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามเอามาลบด้วยเก้าสิบสองซึ่งจะมีค่าเท่ากับสามสิบเอ็ด ตั้งลบกันดูนะครับยี่สิบสี่ไม่ต้องลบนะครับใส่มาเลยครับ ทำให้เป็น เศษส่วนอย่างง่ายนะครับหรือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือเป็นเศษส่วนจำนวนคละนะครับ เราเรียกว่าเป็นเศษส่วนอย่างง่ายได้หนึ่งเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่เนาะเหลืออีกเจ็ดแล้วก็ ส่วนเป็นยี่สิบสี่นะครับเราตอบคำถามข้อนี้ได้นะครับตอบ ขอมาเขียนตรงนี้นะ จะได้ไม่ต้องเลื่อนนะครับ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไปดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองนะครับ สามเศษหกส่วนเจ็ดบวกกับสิบเจ็ดส่วนห้านะครับ ก็ต้องทำให้เป็นเศษเกินซะก่อนเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของสามเศษหกส่วนเจ็ดเราจะได้เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดส่วนเจ็ด คิดกันเป็นเนาะ ยี่สิบเจ็ด เจ็ดคูณสาม ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ ได้ยี่สิบเจ็ดส่วนเจ็ด ส่วนสิบเจ็ดส่วนห้าเรายังคงเหมือนเดิมนะครับ เพราะอยู่ในรูปของเศษส่วนเกินนะครับ เอาไปใช้งานต่อไปได้ ทีนี้บวกกันทันทีไม่ได้เหมือนเดิม เหตุผลเพราะว่าตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ เจ็ดกับห้ามีผลคูณร่วมกันก็คือสามสิบห้านะครับ เจ็ด ห้า สามสิบห้า คูณคูณกันได้เลยนะครับ ฉะนั้นเราจะเอา ยี่สิบเจ็ด ส่วนเจ็ดเนี่ยครับ ไปคูณด้วยห้านะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างครับ ถูกคูณด้วยห้า บวกกับ สิบเจ็ดส่วนห้า เอาไปคูณด้วยเจ็ดครับ ทั้งข้างบนข้างล่างเหมือนกัน ยี่สิบเจ็ดคูณห้าได้หนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่วนสามสิบห้าครับ นะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เนาะ สิบเจ็ดคูณเจ็ดได้หนึ่งร้อยสิบเก้า ห้า เจ็ดก็สามสิบห้า มันสลับกันนะครับ โอเคครับ บวกกันได้แล้วครับ ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบสี่ ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วนสามสิบห้าเหมือนเดิมเนาะ แล้วเราก็เอาไปทำเป็นจำนวนคละครับ สามสิบห้า นะครับ หาร ขอกดนิดนึงครับ ออกไปคิดมาตัดคลิปนะครับ นะ ไม่ ไม่สอนวิธีการคิดนะ ได้แล้ว ได้คำตอบออกมาแล้วครับ ตอบ อันนี้ต้องไปเขียนข้างล่างนะครับ แต่ว่าหน้าจอมันมีแค่นี้ เดี๋ยวพวกเราจะมองไม่เห็น เศษเก้าส่วนสามสิบห้า โอเคครับ เสร็จไปในอีกหนึ่งข้อนะครับ ข้อที่สอง เราไปดูข้อที่สามกันมาที่ข้อที่สามนะครับ เขาให้แสดงวิธีทำแล้วก็ลอกโจทย์แสดงวิธีทำไปเลยครับ สองเศษเจ็ดส่วนเก้านะครับ ทำให้เป็นอะไรก่อนนะ จำนวนคละนะครับ เก้า สอง สิบแปด บวกเจ็ดได้ยี่สิบห้าเนาะ ยี่สิบห้าครับ ส่วนด้วยเก้าเหมือนเดิมครับ บวกด้วยห้า ห้ามันเป็นอะไรนะ ห้าเป็นจำนวนเต็มมันคือส่วนด้วยหนึ่งนะครับ จากนั้นเราทำส่วนให้เท่ากัน ฉะนั้นต้องทำที่ฟากหนึ่งครับ ยี่สิบห้าส่วนเก้าเอาไว้เหมือนเดิม เพราะว่า ห้าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเอาไปคูณด้วยเก้า แล้วก็ได้ได้ส่วนจะเป็นเก้าแล้ว โดยที่ฟากด้านหน้านะครับ ฟากยี่สิบห้าส่วนเก้าไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็จะได้ยี่สิบห้าส่วนเก้าบวกด้วยเก้าห้า สี่สิบห้าใช่ไหมครับ ส่วนเก้านะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าบวกสี่สิบห้าได้ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับ เป็นเจ็ดสิบส่วนเก้าครับ เราทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ทำให้เป็นจำนวนคละก่อน ทำให้เป็นจำนวนคละเพราะอะไร เพราะเป็นเศษส่วนอย่างง่ายเนาะ ต้องเขียนตอบอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างง่ายเสมอนะครับ โอเคได้แล้วครับ เราสามารถจะตอบคำถามได้แล้ว เจ็ดเศษเจ็ดส่วนเก้าครับ ไปข้อที่สี่กันครับ ข้อที่สี่ เจ็ดลบหกเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ เราเห็นจำนวนเต็มก็คือในเรื่องของเศษส่วนมันก็คือมีส่วนเป็นหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเจ็ดเนี่ยจะได้ส่วนหนึ่งครับ ขณะที่หกเศษหนึ่งส่วนสามเราจะทำให้เป็นจำนวนคละ ก็อุ๊ยขอโทษครับหกเศษหนึ่งส่วนสามมันเป็นจำนวนคละ เราจะทำให้เป็นเศษเกินครับ ก็จะได้สิบเก้าเนาะหก สาม สิบแปดบวกอีกหนึ่งเป็นสิบเก้าแล้วก็จะได้ส่วนสามจากนั้นเราจะทำส่วนให้เท่ากันนะครับ โดยจะทำให้ส่วนเจ็ดส่วนหนึ่งจากนั้นเราจะทำให้ส่วนเท่ากัน โดยจะเอาเศษเจ็ดส่วนหนึ่งไปคูณด้วยสามคูณด้วยสามเขียนยาวๆหน่อยนะครับ เขียนตัวส่วนยาวๆ เพื่อจะให้ได้ส่วนเป็นสามนะครับ เพื่อให้มันเท่ากับเศษสิบเก้าส่วนสามนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สามคูณหนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สามนะครับ ลบด้วยสิบเก้าส่วนสาม ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้ว ยี่สิบเอ็ด ก็จะเอามาลบเก้านะครับ ได้สองครับ สองส่วนสาม เราสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้ว่า สองส่วนสามนะครับ ตอบสองส่วนสามเรียบร้อยครับ ไปดูข้อที่ห้ากัน ข้อที่ห้า เศษสามส่วนสี่บวกกับสองเศษสามส่วนห้า ทำอะไรครับ ทำอะไรก่อน ทำในส่วนของจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินนะครับ ฉะนั้นเศษสามส่วนสี่ยังคงเดิมไว้ก่อนนะฮะ สเต็ปแรกนี้ แล้วเราจะทำจำนวนคละนะครับ ให้กลายเป็นเศษเกิน ห้าคูณสองได้สิบ บวกสามเป็นสิบสาม สิบสามส่วนห้านะ แล้วได้อะไรต่อมาครับ ทำส่วนให้เท่ากันเพื่อจะบวกกันนะครับ ฉะนั้น สี่ จะไปคูณห้าเพื่อให้ได้ยี่สิบ ห้าจะคูณสี่เพื่อให้ได้ยี่สิบนะฮะ ฉะนั้น สาม นะครับ ส่วนสี่ เราจะเอาไปคูณด้วยห้านะครับ ทั้งข้างบนและข้างล่าง ในขณะที่ สิบสาม ส่วนห้า เราจะเอาไปคูณด้วยสี่ ทั้งข้างบนและข้างล่าง คูณไปเพื่อที่จะให้ได้ส่วนเป็น ยี่สิบ ทั้งคู่นะครับ สามคูณห้าได้สิบห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบนะครับ บวกกับ สิบสามคูณสี่ได้ห้าสิบสอง สี่ สามสิบสอง ห้าสิบสอง นะครับ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบนะ ตอนนี้เราได้ส่วนเท่ากันแล้วครับ เราก็จะเอามาทำการบวกกันได้โดยบวกแต่เศษข้างบนนะครับ ได้หกสิบเจ็ด มาจากไหนครับ สิบห้าบวกห้าสิบสอง นะ ได้หกสิบเจ็ด ส่วนด้วยยี่สิบเท่าเดิมเป๊ะนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง จากนั้นเราเอามาทำเป็นเศษส่วนอย่างง่ายหรือเศษส่วนจำนวนคละนะครับ ตอนนี้ได้มาเป็น สาม เศษเจ็ด ส่วน ยี่สิบ ครับ เราสามารถจะตอบได้แล้วนะครับ ตอบ สาม เศษเจ็ด ส่วน ยี่สิบ ครับโอเคนะครับ ไปที่ข้อที่หก ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่หกครับ ข้อที่หก เราเขียนโจทย์แสดงวิธีทำเหมือนเดิมนะครับ หกเศษหนึ่งส่วนสี่ลบด้วย ยี่สิบสาม นะครับ เศษ ยี่สิบสาม ส่วนสิบ ตอนนี้เป็นจำนวนคละเราจะทำให้เป็นเศษเกินเหมือนเดิมครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ บวกหนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบห้า ก็จะได้ส่วนสี่เหมือนเดิม ลบด้วย ยี่สิบสาม ส่วนสิบ นะครับ สเต็ปนี้เราทำที่จำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินอย่างเดียวนะครับ ยี่สิบสาม ส่วนสิบ ยังคงอยู่ที่เก่า จากนั้นมาทำอะไรต่อครับ พิจารณาให้ส่วนมันเท่ากันก่อนเพื่อจะเอามาทำการลบนะครับ ตัวส่วนคือ สี่ และ สิบ มีผลคูณร่วมกันก็คือ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ สี่คูณห้าได้ ยี่สิบ และ สิบคูณสอง ก็ได้ ยี่สิบ นะครับ ฉะนั้นเราจะทำให้มันเป็น ยี่สิบ สี่มันจะคูณห้านะครับ เพื่อให้เป็น ยี่สิบ ฉะนั้นตัวข้างบนคูณห้าด้วยนะครับ ในขณะที่ ยี่สิบสาม ส่วนสิบ เราจะทำให้ส่วนเป็น ยี่สิบ เหมือนกัน สิบ จะคูณสองนะครับ ยี่สิบสาม ก็จะคูณสองด้วย ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า คูณห้า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน ยี่สิบ นะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่ สี่ ห้า ยี่สิบ นะครับ คูณสลับกันได้ แล้วก็ ยี่สิบสาม คูณสอง ได้ สี่สิบหก ส่วนด้วย ยี่สิบ เหมือนเดิมครับ เอามาลบกันได้แล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย สี่สิบหก ได้ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า เนาะ ไม่ลบไม่ผิดนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย ยี่สิบ ครับ ทำเป็นจำนวนคละครับ ได้ ยี่สิบ คูณสาม ได้ หกสิบ นะครับ หกสิบ ก็เศษอีก สิบเก้า ส่วนด้วย ยี่สิบ เราได้คำตอบมาแล้วครับ เราตอบได้ละ ดูก่อนก็ได้นะครับว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ มันได้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไร เอามาตอบได้เลย สาม เศษสิบเก้า ส่วน ยี่สิบ ครับ สำหรับข้อที่หก เป็นอันว่าเสร็จแค่ตรงนี้ครับ